เป็นพนักงานโทรศัพท์ ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮลจะมีอาการอั้นฉี่พอนานๆขึ้นรู้สึกว่ามันฉี่ไม่ออกปวดปวดอัณฑะครับผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมาเลยเริ่มมาจากตรงเส้นเลือดสมองตีบนี่แหละครับปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับพอรู้สึกตัวอีกทีคือมันยกขาไม่ได้ผมอนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับเป็นพนักงานโทรศัพท์ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮลจะมีอาการอั้นฉี่ครับเพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนต้องเรียกคนเอาบันไดขึ้นมาทำให้เสียเวลาเราก็อั้นฉี่อยู่อย่างนั้นจนทำงานไปพอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ฉี่ง่ายๆมันก็ไม่ง่ายซึ่งมันเป็นบ้านคนและถนนเป็นอะไรอย่างนี้พอนานๆขึ้นรู้สึกว่ามันฉี่ไม่ออกปวดปวดอัณฑะครับผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมาเลยเริ่มมาจากตรงเส้นเลือดสมองตีบนี่แหละครับปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับพอรู้สึกตัวอีกทีคือมันยกขาไม่ได้แล้วก็มองคนไม่จำไม่ได้มองใครวะมามองหน้าเราเยอะแยะตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณร่วมปีครับแฟนขายโจ๊กแล้วก็มีคนที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟนแฟนก็เลยมาทดลองให้กินมันมาไล่คู่กันนะตัวตัวนั้นมันเป็นมาก่อนเป็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดีดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงานกินเหล้าดูดบุหรี่คือหลังจากนั้นจากที่นอนอยู่มองหน้าคนเป็นหลายๆหน้าเริ่มขยับได้อะไรได้เอ๊ะมันดีวะเราก็ใช้หัดเดินพอทำได้เดินได้ขายอย่างเราไม่เอาแล้วบอกให้เมียเอาไปเก็บเลยเดี๋ยวมันไม่ดีเราก็เดินด้วยตัวเองจากที่ว่าตรงริมฝีปากฝั่งข้างขวามันจะชาๆมันก็เริ่มหายเอ๊ะมันดีเราดื่มน้ำอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้วทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับขอบคุณผลิตภัณฑ์พอนิตินครับขอขอบคุณครับ